สวัสดีครับวันนี้มา สวนยางครับเนาะวันนี้ผมตัดยางแล้วตีซี่ นะครับเนาะแล้วตีซี่มาตีหนึ่ง ตีซี่นี่นะนะครับเนาะ ผมก็มานี่ตัดยางแล้วว่านั่งพิงไฟ อบยุ่งครับเนาะ ฝากกดติดตามกำลังใจกันครับ นี่มาคนเดียว นี่นะผมมาผมไม่เคยย่านครับเนาะ มีไฟก็ดีใจเนาะ มีไฟหมแม่ผมก็ดีใจ เนาะได้ฟังเพลงก็ได้ฟังดี เบาเสียงหมาเห่าครับเนาะ <laughs> นี่ละ เสียงหมาเห่าบุ้ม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 อยู่ครับเนาะ นี่ละผมมา ไม่เคยว่าย่านครับย่านไว้ก็ย่านไว้ ฟังอากาศมั้งครับเนาะเป็นยังไงอากาศนี่ เนาะ ผมกระไต่ไฟครับมันเนาะครับนี่ไฟครับ ไฟผมนี่ครับ อืม ต้นนี่ครับครับเนาะ นี่ครับไฟผมนี่ครับนี่ครับไฟสองดวงครับเนาะ นี่ครับ ผมมาเห็นรับส้มนี่ว่าคนเดียวนี่ครับ มันอยู่คนเดียวดอก มาขีดยางคนเดียวแหละ นี่ผมก็บันทึก บันทึกเสียงให้ฟังครับเนาะ นี่ที่สวนผมนี่ครับเนาะ คนคนเดียวไม่ได้คนเดียวเนาะ โอ้ย นี่ครับอยู่คนเดียว นั่งผิงไฟ ตัดยางก็บ่มีอยู่มาดึกสวยๆแต่ตีสามเนาะ ตีสามตีสามห้าสิบนาทีผมมา ผมมาแต่ตีหนึ่งแต่เขาตีสองนี่แหละเนาะ เนาะไฟผมนี่ครับ มาคนเดียวครับผมก็อีว่าย่านมาครับพี่น้อง ใครเคยมากกับมากครับ กับมาบอคนเดียวนะ ใครกล้านะ ผมกับมาคนเดียว บ่ได้ว่ายากเนอะ นี่นะครับเนาะ ฟังเสียงมาเฮากับบุ่มบุ่มบุ่มเลย มืดมืดนะครับเนาะ ไฟเลย นั่งพักเรียนซ่อมแห้งก่อนหมดเลยมือแห้ง เอาละน้ำมัน วันนี้วันเสาร์เนาะครับเนาะวันเสาร์ก็ ตัดยางคนเดียว อยากที่สนมันเนาะอันนี้ เนาะนี่ครับเนาะนี่แหละครับว่าเขาบริรับรู้ปันใน เพราะว่า กายแข็งผมบ่ครับ <laughs> นี่แหละคนเขาจิตใจแข็ง อ่าคนเดียวเป็น เป็นได้ นะครับเนาะนี่ มาคนเดียวมีไฟก็ดีแต่บ่มีไฟก็บ่เห็นหุ่งก็บ่ไปบ่ได้ ย่างบ่ได้เดินบ่ได้นะครับเนาะ นี่นะครับมีไฟกับมีบ่มีไฟก็เดินบ่ได้นะครับเนาะมันมืดนี่ มันอยู่อากาศมันมืดมันอากาศมันเว้น คือร้อนเนาะร้อนเนาะเนาะ ร้อนหลายแต่ละมื้อนี่โอ้ แต่ไปบ้านก็จะสี่ทุ่มห้าทุ่มเดี๋ยวแล้วโทรศัพท์นี่จักว่าเล่นแล้วก็ เล่นอยู่แต่ว่าก็เวลาว่าง ผมก็มาเล่น มื้อนี้ก็มาถ่ายคลิปให้ความรู้ให้คนฟัง นั่นครับเนาะนี่ นี่ผมนั่งอยู่สวน นี่ผมอยู่นี่ครับเนาะ นี่ ก็ตัดยางเสร็จแล้วผม มากับมาได้ครับเนาะ <laughs> นี่ครับผมก็เห็นครับ ออกเดินทางมา ออกมาจากสวนยางของโอ้ลัดทงลัดทารถปลา นี่ครับล่องเขาแล้วคลิปของผมไปครับเนาะที่ผ่านไป คลิปผมถ่ายไปนี่ครับเนาะ ทางมาหนึ่งกิโลกว่า ถึงบ้านของ มืออื่นก็บ่ได้มาตัดดอกอื่นเนาะครับเนาะ มันก็ซ่อมแห้งก่อนข้าวมือหนึ่งมันเดียว เออเขามาตัดอีกสามเบิ้ลก็ขายอย่างครับเนาะ เขาที่เบิ้ลเขารอบนึง เนาะครับเนาะ นี่มีกี่อย่างผม คนเขาอยู่แต่ว่ามันก็ พอได้กรีดนี่แหละเนาะ